วันนี้มาดูความคืบหน้า ของเถียงนาโซล่าเซลล์ครับที่บ้านป่าหนาม นะของคุณหมอดาวของพี่ดาวนะครับ ที่ติดตั้งไปประมาณสักสองเดือนได้แล้วนะครับ ดูครับเดินท่ออย่างดีเลยนะครับ มี stop valve โอ้มาตรฐานมาก นู้นยาวไปนู่นเลยครับ รอบสวนเลย นะแต่ตอนนี้นะครับเอ่อเครื่องทำงานอยู่นะครับ แต่ว่าปล่อยน้ำลงคลองส่งครับ เห็นบอกว่าจะทำตั้งแต่ตอนที่มาติดตั้งวันแรกแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำแล้วครับในตอนนี้ครับ นี่ stop valve เปิดอยู่ตัวเดียวก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ นี่เสียงน้ำครับจากจากอยู่นี่ฮะ นี่ จวดนะครับ ลงไปในคลองส่งน้ำครับ เพราะว่าในแปลงเพียงพอแล้วนะครับ เกินความต้องการแล้วนะครับ ก็ปล่อยให้ผู้อื่นครับ ลงคลองส่งน้ำนี่ครับ โอ้ร่วมอนุโมทนาสาธุด้วยเลยครับ นู่นนะครับ ปล่อยลงคลองส่งน้ำนู่นเลยครับ คนอื่นเขาต้องการน้ำนะครับ แต่ว่าแปลงของพี่ดาว มีน้ำเยอะแล้วนะครับ ก็เลยปล่อยลงคลองส่งน้ำไปเลย เพราะว่าเป็นพลังงานฟรีพลังงานสะอาดอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าน้ำมันในการดึงขึ้นมาใช้นะครับ โอ้โหร่วมอนุโมทนาบุญด้วยจริงๆนะครับจิตใจดี นะครับ นี่แหละครับ ยิ่งให้ยิ่งได้รับครับ นี่เดินท่อมาอย่างดีเลย นะเปิดอยู่ตัวเดียว คือตัวที่แบ่งปันนะครับ ตัวอื่นปิดหมดนะครับ ในของของโครงการ ในส่วนของตัวเองปิดหมด เปิดอยู่ตัวเดียวเจ้าเสือก็มานั่งเฝ้าเลย <laughs> อย่างดี นะน้ำดีด้วยครับนะบ่อของพี่ดาว นะครับแผงโซลาร์เซลล์ที่ถูกที่สุดครับห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์ เพียง สองพันหกร้อย บาทนะครับ โอ้โห นี่ได้เถียงนาสวยๆแบบนี้เลย อยากติดสกิดมาครับ ศูนย์ หก สอง สาม ห้า สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ช่างหนึ่งบุรีรัมย์แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย